สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ เอาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีแนวทางที่น่าสนใจ มีข้อมูลดีๆ เอามาให้พี่น้องไว้ไปพิจารณา ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นข้อมูลนะครับผม ไปลงทุนกันอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางในชุดนี้ก็สถิติดีมากๆนะครับผมเนาะ แม่นๆหลายงวดติดแล้วนะครับผมเนาะ กับแนวทางเลขวิ่งพี่น้องครับผมเนาะ กับเลขวิ่งนะครับผม งวด 16 กค 67 พี่น้องครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมของงวดนี้พี่น้องมาเบิ่งงวดที่ผ่านมากันก่อน พี่น้องหลายคนอาจจะยังบ่เห็นสถิติย้อนหลังกันจักหนึ่งงวดนะพี่น้องนะ กับจากงวดหนึ่งครับผม กับงวดที่ผ่านมา 1 กรกฎาคมพี่น้องครับผม นี่ครับผมเนาะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาครับผมแม่นมากครับผมเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องครับผมเนาะ วิ่งบนให้ 3 เข้า 3 พี่น้อง จับคู่บ่เข้าเสียดายครับผมเนาะ แต่ว่าวิ่งล่างเข้าเน้นๆ เต็มๆเลยพี่น้องครับผมเนาะ 8 9 ตรงๆเลยพี่น้องครับผมเนาะ วิ่ง 8 ล่างเข้า 8 9 ตรงๆเลยพี่น้องครับผม นี่แม่นมากครับผมเนาะ กับแนวทางเลขวิ่งชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอติดไว้นะครับผม น่าติดตามครับผม เอางวดนี้มาเฮามาเบิ่งกันต่อ มาลุ้นกันต่อ อาจจะมีเลขถืกใจพี่น้องหลายๆคนก็ได้ครับผมเนาะ นี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งนะครับผมเนาะ 16 กค 67 มาจริงพี่น้องครับผม เพิ่นว่ามาจริงมาแน่นอนอีหลีพี่น้อง ลองกดติดไว้ ลองแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เชื่อผมนะครับผมเนาะ เอามาครับผม งวดนี้วิ่งบน 5 ตัวเดียวพี่น้องครับผมเนาะ เด่น 5 เม็ดเดียวตัวเดียววิ่งบนครับผมเนาะ จับคู่ 3 ชุด 3 คู่เน้นๆคือเก่าครับผม 50 53 54 พี่น้องครับ 50 53 54 เด่น 5 วิ่ง 5 บนพี่น้อง ส่วนวิ่งล่างนะพี่น้องเด้อ วิ่งล่างมาที่ 1 ครับผมเนาะ 1 จับคู่ให้ 14 17 18 ครับผมเนาะ 1 ก็มาแฮง 5 ก็มาดีครับผมเนาะ มาแรงเหมือนกันนะครับผมเนาะ งวดนี้บ่แน่ครับผมเนาะ อาจจะมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเนาะ นี่แหละ มักหลายอยู่พี่น้องครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผม แคปหน้าจอลองเอาไปเป็นข้อมูลกัน มีเลขถืกใจชุดใดตรงใจชุดใดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะ ถ้าบ่มักก็ผ่านพี่น้อง ถ้ามักก็ลองเบิ่งพี่น้อง แคปหน้าจอไปไว้เป็นข้อมูลกันนะครับผม ผมมาลงให้เป็นเพียงแค่ข้อมูลกันนะพี่น้องเด้อ เอาไว้ไปพิจารณา เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักดังสำนักใหญ่ๆ ที่เลขเพิ่นดังๆ เขาดีๆ ที่พี่น้องเคยติดตามอยู่หั่น เอาลองไปเปรียบเทียบใส่กัน ถ้าเลขมันตรงกันก็ลอง ตรงกันก็จัดกันไปเลยพี่น้องครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะ ทุกแนวทาง ทุกข้อมูล ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาหลายๆนะครับผมเนาะ เอาฝากไว้พี่น้องครับผมเนาะ อีกจักรอบหนึ่งครับผม 16 กค 67 มาจริงเลขวิ่งพี่น้องครับผมเนาะ วิ่งบน 5 ตัวเดียวครับผมเนาะ จับคู่ 50 53 54 วิ่งล่าง 1 ครับผมเนาะ 14 17 18 พี่น้องครับผม 3 ชุด 3 คู่เน้นๆนะครับผม เอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะ ทุกการลงทุนต้องมีความเสี่ยงนะครับผมเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องพิจารณาเอาครับ พิจารณาหลายๆครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผม ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดครับผม ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ทุกการกดซับสไครบ์ ทุกหัวใจ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ปังๆ มันๆกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องครับผม รวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ขอให้ได้กันทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะ ผู้ใดเข้ามาติดตามผม ขอให้รวยๆ มันๆ กันงวดนี้ ให้อีกได้อีกแต่หลายคนคือเก่านะครับผมเนาะ เอาตามนี้นะครับผมเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม